คันหาตุปัจจยังตัง กาลันตะเลสังวริตุงอทุเต กาเยนะวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหาตุปัจจยังตัง กาลันตะเลสังวริตุงวธัมเม กาเยนะวาจายวเจตสาวา สังเฆกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุปัจจยังตัง กาลันตะเลสังวริตุงอสังเฆ
อีกนิดเดียว โยมก่อนที่จะเลิก ขอเพิ่มเติมทบทวนนิดหนึ่งนะ ขอถามจริงๆนะที่พูดไปนี่รู้เรื่องไหม อาตมาเทศไม่เป็นนะต้องขออภัย ไม่ค่อยเคยเทศขึ้นอย่างนี้บ่อยๆไม่เป็นอย่างนี้ พอฟังรู้เรื่องไหม ปีเก่าปีใหม่พอรู้เรื่องเนาะง่ายๆ แล้วทวารทั้งหกพอรู้เรื่องไหม แต่ที่สำคัญต้องคำว่าสำรวมระวังให้มากๆ ถ้าปล่อยมากทุกข์มาก ถ้าสำรวมมากก็จะสุขมาก โดยเฉพาะใจของคนเราเนี่ยนะ อันนี้ก่อนเลิกอาตมามีเรื่องแจ้งถือว่าเรื่องสำคัญเรื่องด่วนเลยนะ ที่จะบอกเมื่อเช้านี้บอกบนศาลาแล้วญาติโยมบางคนอาจจะมาไม่ทัน เกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมของเราในวัดเรื่องวัดป่าเรานี่แหละ เรื่องแรกบอกญาติโยมทุกคนโดยเฉพาะโยมอุโบสถหรือโยมที่มาวัดเป็นประจำนะ เริ่มจากวันนี้อาตมาขอปิดวัด ใช้คำว่าปิดวัดนะ คือปิดวัดเป็นเวลา จะปิดเปิดประตูหน้าหลังเป็นเวลาคือเริ่มปิดสี่ทุ่ม เปิดประมาณตี ห้า จะเริ่มจากวันนี้ และจะมีเวรยามมาอยู่ด้วย นะ เรื่องเวรยามยังหนักใจให้เขาสองคนเดือนละหกพันเขายังไม่เอาเลย <laughs> หมายถึงว่าสองคนมานั่งเวรให้หลวงพ่อแค่ไม่ถึงสิบชั่วโมงหรอก หลวงพ่อให้คืนละให้ให้เดือนละสามพันเขาบอกว่าไม่ไหวหลวงพ่อ พอเอาอย่างนั้นหลวงพ่อให้ ให้มากกว่านั้น แต่ก็ต้องดูก่อนจะทำไปได้กี่เดือน เพื่อความสะดวก ก็คิดว่าเริ่มวันนี้ ต้องเข้าใจ เอ๊ะมาดึกๆดื่นๆทำไมเข้าวัดไม่ได้อย่ามาโทษ โทษหลวงพ่อไม่ได้นะ โทษพระไม่ได้นะ คือปิดเหตุผลก็เพื่อรักษาความปลอดภัยในวัด เพื่อรักษาบุคคลในวัดให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ปลอดภัย เพื่อรักษาทรัพย์สมบัติในวัดให้มันมั่นคง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ละที่เป็นของในวัดนี่เป็นของสงฆ์ของวัดไม่อยากให้มันสูญหายไป เคยได้ยินว่าเขายกตู้บริจาคไปไหมโยม เคยไหมวัดนี้ไม่มีเลยนะแต่วัดสุทธะมีนะ มันยกจากหอฉันไปวางที่หลังโบสถ์หลายครั้งวัดสุทธะโดยเฉพาะช่วงปีใหม่ที่คนมันเยอะ เพราะฉะนั้นก็จะปิดเพื่ออย่างน้อยพระเณรอยู่ปลอดภัย ถ้าอย่างนั้นก็อันตราย มีอะไรต่างๆที่เยอะในนี้เป็นวัดใหญ่ มันก็คือเรื่องแรกคือเรื่องที่จะปิดวัดเป็นเวลาไม่ได้ปิดตลอดนะถ้าบอกโอ้ปิดวัดฉันจะมาทำบุญยังไงไม่ได้ ปิดเป็นเวลานะ สี่ทุ่มปิด ด้านหลังนี่อาจจะเร็วหน่อยอาจจะหนึ่งทุ่มปิดด้านหลังสี่ทุ่มปิดด้านหน้าแต่เวลาเปิดก็ตีห้าตีสี่ตีห้าเปิดให้พระออกบิณฑบาตตามปกติ เหตุผลก็ง่ายๆเพื่อความปลอดภัยเพื่อรักษาทรัพย์สมบัติของวัดเพื่อรักษาคนในวัด อันตรายเหมือนกันนะโยมว่าไม่ไม่เปิดเปิดไว้ตลอดนี่อันตรายไหม ถ้าสมมติคนจะแกล้งพระอย่างอาจารย์สุรัตน์อยู่ในศาลา อยู่ศาลาองค์เดียวเกิดมีคนไม่หวังดีเอาผู้หญิงมา ซุกไว้ในห้องอาจารย์สุรัตน์ ไม่มีใครรู้หรอกโจทย์ขานกันเป็นข่าวใหญ่โตนั่นน่ะ หรือมาหาเหมือนกันแหละ หรือแม้แต่อาตมาบางคนเตือนว่าระวังนะไปวัดป่าสาลวันนี่ผู้หญิงเยอะนะเอาทำไมไปกลัวผู้หญิง มันอยู่ได้เพราะผู้หญิงนะทุกวันนี่ทำบุญเนี่ยอย่างวัดธรรมมงคลสร้างเจดีย์ใหญ่สวดอิติปิโส หมื่นจบนี่หลวงพ่อพี่ยังบอกว่านี่มันเจดีย์ผู้หญิงผู้ชายช่วยไม่เท่าไหร่หรอกโยมไม่ต้องไปน้อยใจพูดความจริงที่นั่งนั่งเป็นหลักฐานชัดเจนเลยหลวงพ่อพี่ยังว่าเจดีย์ผู้หญิงนี่ผู้หญิงเขามาสวดสักขีทุก วันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดของมกราสวดทุกปีปีหนึ่งเป็นหมื่นหมื่นคนสร้างเจดีย์จนเสร็จ แต่มีคนบอกว่าอาจารย์คำปอนไปอยู่วัดป่าระวังนะโยมผู้หญิงเดิน นึกว่าแก่ขนาดนี้ยังจะไม่รอดเลยโยม <laughs> ที่ว่าน่าจะรอดเขาบอกว่าไม่รอดขนาดนี้ก็ไม่รอดถ้าไปอยู่วัดป่าต้องระวังดีๆกุฏิจะไปเปิดไว้เวลานอนต้องปิดสองชั้นสามชั้นนะโอ้พูดน่ากลัวแต่มามาอยู่นี่นอนไปทุกกุฏิไม่เห็นเป็นไรเลย บางทีนอนหน้าสำนักงานก็ยังนอนนอนเต็นท์ก็ยังนอนนอนในกุฏิก็นอน แต่คนก็บอกว่าอย่าระวังอย่าอย่าประมาทนะต้องปิดเปิดประตูก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อาตมาอยากจะปิดประตูเพราะดูหลายๆวัดเขาก็ปิดกันเนาะเป็นนั้นว่าอาตมาขอปิดประตูก็แล้ว <laughs> เรื่องที่สองง่ายๆสวดมนต์ข้ามปีแจกเอกสารไปแล้ว โดยเฉพาะญาติโยมที่จำศีลวันนี้ก็ดีอะไรช่วยๆดูแลความสะอาดระหว่างศาลาหลังใหญ่ถึงลานธรรม ทำยังไงมันจะนั่งจะนอนได้ขี้หมามันเยอะนะถ้าเกิดคนมามากไม่มีที่นั่งสวดก็ยุ่งแต่ปีนี้จะไม่สวดบนนี้จะไม่สวดหน้าเจดีย์จะไปสวดที่ลานธรรมจุดเดียวทำวัดเช้าทำวัดเย็นตรงนั้นแต่สวดมากกว่าวัดอื่นนะวัดอื่นเขาสวดแค่สองชั่วโมงคือปีใหม่ปีเก่าหนึ่งชั่วโมงปีใหม่หนึ่งชั่วโม ก็ถือว่าข้ามปีก็เหมือนกัน แต่ของเราจะก่อนหกชั่วโมงหลังหกชั่วโมง ให้ได้มากกว่าเขา แต่จะเหลือมากเหลือน้อยจำนวนคนก็ไม่วิตกกังวลหรอก คิดว่าอย่างน้อยๆก็เหลือห้าคนเจ็ดคนก็ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ตั้งใจว่าเริ่มหกโมงเย็นเริ่มทำวัดเหมือนปกติ แล้วก็ฟังเทศน์ไปนั่งไปเดินไปสวดไปสลับกันไป จนถึงเที่ยงคืน พอเที่ยงคืนเสร็จสวดไปนั่งไปปฏิบัติไปฟังเทศน์ไป พอถึงตีสี่ตีตีสามตีสี่ก็ทำวัดเช้าก็สว่าง พอสว่างเสร็จก็มาตักบาตร รับมงคลที่รอบๆเจดีย์ ประกาศเชิญชวนญาติโยมมาตักบาตรรอบเจดีย์ นะ หกชั่วโมง บางแห่งทำไม่ได้นะ บางแห่งแค่สองชั่วโมงอย่างที่บอก วัดสุทัศน์เต็มที่สามชั่วโมง ปีเก่าสองชั่วโมง สี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนสองชั่วโมง พอไปสวดตีหนึ่งถึงตีสองหนึ่งชั่วโมง ก็ไปคุยใหญ่ว่าสวดมนต์ข้ามปีสามชั่วโมงแค่นั้นเองไม่ได้มาก อ่า แต่นี่เอาหกชั่วโมง แล้วบอกญาติโยม แล้วอย่างงงนะบอกว่าวัน วันนั้นทำไมจะมาทำวัดที่นี้ ไปทำวัดตรงนู้นนะ วันที่สามสิบเอ็ดตอนเย็นต้องไปทำวัดที่โน่น คือให้ทำเป็นจุดเดียว นะอาจจะมีการตั้งผ้าป่าค่าน้ำค่าไฟโดยเฉพาะกัณฑ์เทศน์ มองเห็นกัณฑ์เทศน์มาสบายใจเยอะเลยวันนี้พูดได้เต็มปาก คือไม่อยากไปก๊อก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 ไปเคาะหลังโยม <laughs> ตั้งไปอย่างนั้นแหละใครจะไต่ก็ไต่ไม่ไต่ก็ไม่เป็นไร แต่ใครไต่วันนี้กัณฑ์เทศน์ตอนเช้าเป็นค่าน้ำค่าไฟของวัดทั้งหมดนะ ไม่ต้องเอามาประเคนตรงนี้ถือว่ารับแล้วก็ไปใส่ตู้ที่ศาลา หลังไม้ศาลาเก่า เพราะตู้ทุกตู้จะลงเป็นบัญชีเดียวกัน แล้วก็จ่ายบริการในวัดทุกอย่าง ถ้าอย่างนั้นมันก็จะอยู่ไม่ได้จะลำบาก ถ้ารายบริจาคเข้ามาเดือนละแสนจ่ายเดือนละแสนนี่ก็เสี่ยงนะ แต่ตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าหนักอยู่ อาตมาก็ยังหนักใจเดือนต่อไปมันจะมีค่าไฟไหมเนี่ย <laughs> เพราะเดือนนี้ตั้งหก หกหมื่นห้าเดือนนี้โยม แต่ก็พยายามที่จะประหยัดกุฏิไหนพระใหม่สึกไปก็ล็อกแล้วก็ปิดไฟเอาไว้นั่นก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะประหยัดไฟ นะเขาก็ปิดเอาไว้ปิดเอาไว้ ถ้าพระใหม่มาบวชก็เปิดก็อยู่อีก เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลส่วนนี้ ฝากเรื่องที่สองคือปีใหม่นะ ปีใหม่สวดมนต์ทำวัดหกโมงเย็นที่ลานธรรม จะปิดถนนถนนตรงสามแยกตรงหน้าเจดีย์กับถนนตรงหน้าสำนักงานปิดให้คนนั่งถนนเส้นนี้ นอนถนนเส้นนี้ก็ได้ถ้ามากอย่างที่บอกว่าปีที่แล้วล้นวิหารไปจนถึงหน้า โรงทานถึงหน้าสำนักงานแสดงว่าเยอะ วัดสุทัศน์ก็อย่างนั้นนะเยอะจริงๆ ปีที่หนึ่งไม่เท่าไหร่ ปีที่สองล้นโบสถ์ปีที่สามล้นกำแพงแก้ว ที่วัดสุทัศน์มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งคนตื่น มันเป็นค่านิยมเขาบอกว่าโลกจะแตกต้องสวดมนต์ไว้ก่อนกลัวตายนั่นเองนะ ถ้าใครกลัวตายแล้ววันที่สามสิบเอ็ดมาช่วยกันสวดมากๆนะ ต้องขอสวดดังๆหน่อยบางทีสวดโอ้ยอาตมากลัวจะไปนั่งฟังไปนอนหลับให้โยมเห็นวันที่สามสิบเอ็ดต้องเตรียมตัวเตรียมใจดีๆ โยมก็ต้องพักผ่อนให้เต็มที่นะ นะสวดข้ามคืนไม่ตายหรอกหกชั่วโมงไม่ตายนะหกชั่วโมงสิบสองชั่วโมงไม่ตายบางคนเขาไม่นอนสามวันสามคืนยังไม่ตายเลยโยมเคยได้ยินสนอจินตรัตน์ไหมแกนั่งเล่นไพ่สามวันยังไม่ตายเลยโยมสนอจินตรัตน์ ที่ระลึกชาติได้เรามาเล่าเป็นฉอกเป็นฉอกให้คนทำบุญตักบาตรทุกวันนี้คนคนใส่บาตรน้ำเป็นขวดๆเป็นความทุกข์ของพระเหมือนกันนะเวลาไปบิณฑบาตใส่น้ำขวดใหญ่ปึ๊ลงไปหนักกว่าจะมาถึงวัดอันนั้นเป็นอานิสงส์ของสนอจินตรัตน์ที่แกไประลึกชาติได้แกไปนั่งเล่นไพ่สามวันสามคืนไม่นอนยังไม่ตายเลยโยมนี่เรามาสวดมนต์แค่สิบสองชั่วโมงเราไม่ตายนะถ้าสมมติว่าตายจะไปเผาวัดสุทัศน์เผาฟรีด้วย เอาเอาแค่นี้ก่อนนอกเรื่องแล้วพูดมากผิดมากเอาแค่นี้ก่อนนะโยมนะต่อไปตั้งใจรับพรเรื่องอีกยังมีจะบอกอีกเยอะแต่ว่ามันไม่มีเวลาที่จะพูดนี่นัดเขาไว้สี่โมงครึ่งตั้งแต่มีคนมารอแล้วตั้งใจรับพรสั้นๆอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา บุญธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ